แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ MSI ครับต้องบอกเลยว่ามีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ หรือของใหม่ๆ เจ๋งๆ เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนี่ด้านหลังผมนะครับ MSI Claw ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม อันนี้คือตัวเก่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
นี่อันนี้คือตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวในงานเดี๋ยวเราไปถามพี่ตัวกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรเด็ดมากสวัสดีครับพี่ตัวครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พูดถึงตัวนี้หน่อยครับตัวใหม่ที่กำลังจะเข้า
อันนี้เป็น Gaming Handheld รุ่นใหม่ของ MSI เลยเนาะ Claw ที่เราเคยเห็นก่อนหน้านะ
ครับ
อันนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วเป็น Claw 8นะก็คือ
ครับ
8 นิ้วนั่นเองขนาดใหญ่ขึ้น
ครับ
นะฮะแล้วก็มีการปรับดีไซน์นะฮะให้ใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้นนะผมจับง่ายแล้วก็แน่นอนนะมีพอร์ตการเชื่อมต่อเพิ่มขึ้น 1 พอร์ตเป็น Thunderbolt 4 2 พอร์ต
โอ้
แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ขึ้นเนาะเพื่อการใช้งานที่ยาวนานแล้วก็แน่นอนมาพร้อมกับ CPU ตัวใหม่ แต่ว่าจะเป็นตัวไหนรอติดตามกันอีกทีนึงนะครับ
คำว่า AI นี้คือเราบวกอะไรมาเพิ่มบอกได้ไหมครับพี่
ตัว CPU ใหม่เนี่ยจะมาพร้อมกับความสามารถในการประมวลผลด้าน AI ที่ดียิ่งขึ้นนะฮะแต่ว่าแน่นอนเนาะเดี๋ยวรอติดตามว่าจะเป็นตัวไหนอีกทีหนึ่ง
รอติดตามเลยครับว่าจะมาอยู่ในมือของใครบ้าง มีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูไป